อลังการงานแถลงข่าว ASIA TOP AWARDS 2025 ครั้งที่ 4 ภายใต้ธีม Soft Power and Wellness Grand Tourism การท่องเที่ยวและททท.ร่วมสนับสนุน คุณเพ็ญจันทร์ วงศ์สมเพ็ชร กรรมการผู้บริหารบริษัทใบลานเอนเตอร์เทนเมนต์ และประธานมูลนิธิพรโชคฤดีเพื่อการศึกษา ร่วมกับคุณณชพัฒน์ ชินวัตร ประธานชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ และดร.อภิชาติ ประสิทธิ์นฤทธิ์ นายกสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์ และพันธมิตร จัดงานแถลงข่าวประกาศรางวัล ASIA TOP AWARDS 2025 ครั้งที่ 4 ภายใต้ธีม Soft Power and Wellness Grand Tourism โดยได้รับเกียรติจากนายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในงานแถลงข่าวค่ะ
ก็ในงานจัดแถลงข่าววันนี้นะคะเราก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากนักแสดงแล้วก็ทั้งหมดที่มาการตอบรับในวันนี้นะคะแล้วก็ได้รับความเป็นปีแรกนะคะที่เราได้รับ การสนับสนุนจากภาครัฐซึ่งถือว่าเป็นทำให้เรารู้สึกภูมิใจว่าในการจัดรางวัลและมอบรางวัลให้กับศิลปินดาราแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิในเอเชียเนี่ยทำให้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็จะจัดงานต่อๆไปในทุกๆปีค่ะค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะก็คือเราอยากให้ภูมิภาคทั่วเอเชียมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราได้เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกันแล้วก็ทำให้เราแบบว่าอยากให้แบบ เขาทำความดีหรือเขามีการแสดงที่ดีเราก็อยากให้สนับสนุนเพราะว่ามันไม่ค่อยมีการจัดแบบนี้ในทวีปของเอเชียซึ่งน่าจะเป็นรางวัลต้นๆส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นของแต่ละประเทศแต่ละประเทศอะค่ะแล้วก็ด้วยปีนี้เราได้ผู้สนับสนุนที่ดีได้ทางบริษัทแอตแลนตานะคะได้ก็ทางบริษัทโซซิซูนะคะ แล้วก็ได้ททท.ได้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ กระทรวงการท่องเที่ยวนะคะและกีฬาก็คือมันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจในการจัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเวลาเราไปคุยกับนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คัดเลือกผลงานของเขาต่างๆอ่ะเขาก็ได้รับการตอบรับที่ดีทั้งไทยและต่างประเทศค่ะเกณฑ์การตัดสินนะคะส่วนใหญ่ก็อันดับแรกนะคะก็ดูจากผลงานการแสดงผลงานการ ต่างๆของเขาแล้วก็ นับจากด้วยยอดวิวแฟนคลับด้วยค่ะก็มีส่วนในการที่เราคัดเลือกนะคะเพื่อว่าเราอยากให้แบบว่าเหมือนเป็นการสร้างชื่อเสียงว่าประเทศไทยก็สามารถจัดงานสไตล์นี้ได้แบบนี้ได้แล้วก็เพื่อจะ เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมนักธุรกิจที่จะมาลงทุนทำธุรกิจต่างๆที่ร่วมกันในภาคพื้นเอเชียค่ะ
รู้สึกว่าดีใจมากนะครับที่เราเห็นความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนแล้วก็แฟนคลับ รวมถึงผู้สนับสนุนต่างๆที่เขามองเห็นประโยชน์ในการจัดงานครั้งนี้เรารู้สึกว่าดีใจมากเนาะครูดีใจมากแล้วก็เราคิดว่าปีนี้ จะเป็นปีที่เรียกว่าจุด พลุเลยนะนึกว่านะเพราะว่าปีนี้มีผู้สนับสนุนค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ภาครัฐลงมาสนับสนุนเพราะเขาเห็นประโยชน์ของการจัดงานจริงๆและเราคิดว่าปีต่อๆไปก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ครับคือส่วนตัวผมเนี่ยมาช่วยดูแลในเรื่องการ ทำให้เกิดภาคธุรกิจในเรื่องของการส่งเสริมนะครับเราก็ทราบดีว่าประเทศไทยและเอเชียของเราเนี่ยมีทรัพยากรที่ดีมากในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับก็เป็นเรื่องของการผลักดันและขับเคลื่อนแล้วก็เป็นรูปธรรมของเรื่องของการผลักดันให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ที่มันเป็นในภาคเศรษฐกิจนะครับก็จะมีการพูดคุยกันในเวทีนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่การมอบรางวัลอย่างเดียวก็มีการหารือทางธุรกิจร่วมกันในระหว่างเอเชียด้วยกันครับก็น่าช่วย
ก็ ค่ะก็คือช่วงเช้าอะค่ะเราจะมีการจัดเสวนาค่ะซึ่งไม่ค่อยจะมีการประกาศรางวัลที่ทำเป็นการเสวนาแล้วก็แลกเปลี่ยนธุรกิจกันค่ะ
ส่งผลได้เยอะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานดีๆแบบนี้ครับก็อยากให้มีงานดีๆอย่างนี้ต่อไปครับเพราะผมมองว่ามันผลักดันนะครับสังคมไทยแล้วก็เอเชียทั้งหมดเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับทั้ง หลายๆประเทศเลยครับก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เข้ามา support งานดีๆแบบนี้ครับอยากให้มีงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย
ในมุมของบริษัท Atlanta Medicare นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ทางทีมผู้จัดงานของ Asia Top Award นะคะ ได้ให้เกียรติได้เข้ามาร่วมสนับสนุนในการนี้ เพราะได้มองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอุตสาหกรรมในเรื่องของด้านบันเทิงนะคะ ท่องเที่ยวกีฬารวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็รวมถึงสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของความงามนะคะ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ทุกๆประเทศนะคะในโลกได้ให้ความสำคัญ แล้วก็มองประเทศไทยเป็น hub แห่งหนึ่งนะคะ ที่ว่าจะช่วยในเรื่องของการโปรโมทในด้านธุรกิจเชิงท่องเที่ยวด้วยค่ะ
สุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากว่า เราได้รับการร่วมมือจากภาครัฐแล้วเราอยากให้ นักแสดงของเราเทียบเท่ากับต่างประเทศได้เหมือนกับที่อื่นก็อยากจะฝากกับแฟนคลับทั้งหลายค่ะให้ช่วยมาเชียร์เป็นกำลังใจกับนักแสดงในวันนั้นซึ่งเราจะเปิดให้แฟนคลับเข้าชมนะคะโดยที่ให้แฟนคลับ ผ่านทางเพจมีการลงทะเบียนจองไว้ก่อนแล้วก็มาเล่นเกมกับบูธผู้สนับสนุนนะคะ3บูธขึ้นไปเราก็จะแจก wristband เข้างานได้ฟรีค่ะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ